สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม BEG.Chanel และเกม ARES VIRUS เอ่อจาก part ก่อนที่ผมค้างไว้นะครับ คือมันจะหมดเวลาแล้วไง เออ ค้างไว้ว่าจะมาทำ quest อ่า ล่า ล่าสัตว์ประมาณนี้ อ่า ผมอ่าน quest ผิด มันแปลว่ารอยเท้าสัตว์ ตัวนี้ไม่ใช่คำว่า trap อันนี้มันแปลว่าลู่ทาง อ่า อะไรเกี่ยวกับทางนี่แหละ ผมก็เลยตีความว่าจะเป็น น่าจะเป็นคำว่ารอยเท้าสัตว์ อ่า เหมือนเอ่อ อันนี้เขาจะเรียกว่าเม่นนะ ผมไปแปลมาแล้ว per copy per copy อ่า แปลว่าเม่น เอ่อ ทิ้งรอยเท้า เอ่อ เบด ออ quest point in right อ๋อ เอ่อ ประมาณว่า อันนี้เป็นรอยเท้าสัตว์ร้ายประมาณนี้ คำอธิบายของมัน เอ่อ มันไม่ค่อยอธิบายเยอะ อ่า แล้ว part ก่อนเราได้ไปคุยกับ นี่ เอ่อ เนี่ยเนี่ย เขาเป็น hunter เหมือนกัน แต่เขาบาดเจ็บ อ่า ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาขายของแทน <laughs> คราวนี้ก็เลยเป็นฝ่าย ก็เลยเป็นเราที่ต้องเป็นฝ่ายล่ามัน เอาละไปกันเลย หืม อ่า ควรจะตามรอยเท้านี้ไป อ่า เป็นกีบเป็นกีบเลย โอเค ไม่เก็บไม่เก็บ นี่ของที่ผมเตรียมมานี่ มี bandage แล้วก็ splint เนาะ splint เนาะ น่าจะอ่านถูกแล้วมั้ง ก็ประมาณ เออมันเป็นของรักษาน่ะ ที่ดามขาว่างั้นเถอะ เขาแนะนำมา เอ๊ะ เจอแล้วครับ เม่น ที่เขาว่าก็คือหมูป่าตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ มันเป็นหมูป่าใช่ไหมครับ แต่ผมเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าเม่น ดูนั่นสิครับ ลูกดอกติด ยิงยิงเข้ามาแล้วมันติดอยู่กับมัน ลักษณะก็เลยเหมือนเม่น เอาละ ใครก่อกองไฟให้มันวะเนี่ย หมูป่าที่ไหนเขาก่อกองไฟได้ เอาละ ไม่ช้าแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม เอาละครับ เราต้องระวังให้ดี มันวิ่งเร็ว แล้วก็รุนแรงมากครับ ที่จริงมันมีให้ซ้อมอยู่ อ่า มีแบบนี้หลายตัวเลย แต่ว่าอันนี้มันเป็น quest อ่า มีรางวัลพิเศษหน่อย ใช่ไหม โอ้ ระวังนะครับ ต้องระวัง อืม โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นไรครับ เจ็บนิดหน่อยครับ แต่แบบนี้รักษาธรรมดาไม่ได้นะครับผม ต้องมีอุปกรณ์พิเศษ พิเศษ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ มันแคบไปนี่วะ เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน อืม ออกมาก่อน อืม อย่างนี้แหละ แล้วก็ล่อมัน ทำไมมัน อ๋อ มันไม่ออก มันไม่ออกด้วย ไม่ออก ไม่เป็นไร ไหนลองธนูสิ ยิงไม่เข้าจริงเปล่า ให้ลบ อืม ยิง โอ้ย เบามากเลยครับ แต่ก่อนนี่แปดสิบ อืม มีหน้าเขาถึงบอกว่าไม่ค่อยเข้า โดนทอน damage ไปตั้งครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไร เอาหอกก็ได้ เอาหอกผมไม่หัก เอ้ย ลบ อืม ลบครับ ลบครับ อืม อืม เสียจากที่ซ้อมมา ไม่เห็นเหมือนเลย โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว ไปรักษาตัวก่อน มัน stop หรือเปล่าวะ ไม่นี่หว่า แย่แล้วเรา อืม เดี๋ยว เออ มันหยุดแล้ว โอเค นี่ครับ ถ้าเราเจ็บเราก็ต้องรักษาแบบนี้ โอ้ย ผิดอัน อืม ต้องใช้ไอ้เหล็กด้ามขานี่ครับ แย่ เสียทรัพยากรเลย ไม่เป็นไร อีกสองครั้งมันก็ตายแล้วครับ นี่ เทคนิค เทคนิค ที่ไหนเรา ลบไว้ก่อน อืม อืม โอ้โห เคลียร์แล้วครับ side quest ของเรา เฮ้ย คือมันแคบแล้วผมก็น่าจะตื่นเต้นด้วย <laughs> ทำให้คนอื่นดูด้วยเนี่ย ก็เลยโดนไปหลายดอก ดูสิ อืม อ่ะ โอเค จบก็ดีแล้ว ไป เราไปส่งภารกิจดีกว่า อืม จบง่ายเนาะ ไปหาอะไรอย่างอื่นทำดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ไหนล่ะ รับเงินจากคนนี้ได้ไหม เขาว่าไง อ๋อ ไปหาเจน เอาโอเค หนูชื่อเจน มากันนุ่นแล้วมากับโบถุย เก่าแล้ว ร้อนไหมครับเดี๋ยวนี้ ผมนี่ร้อนมากเลย บ้านผมไม่มีแอร์เนี่ย โอ้ย อัดทีไรนี่เหงื่อแตกทุกทีเลย ไหนว่าเจน อ่า อยู่นี่เหรอ นี่เหรอเจน ไม่ใช่ไหมข้างหน้า ข้างหน้า เออ ข้างหน้า อืม ข้างหน้า อืม เออ คิว อันนี้เขาว่า beast the beast สัตว์ร้าย อืม just a perp copy copy เออ ไอไอเม่นอะฉันฆ่าไอเม่นแล้วโอ้จริงเหรอ โอ้เยี่ยมเลย ในที่สุด เออแล้วก็เอา แล้วก็ออกไปหา supply ได้ อ๋อ มันกลัวกัน เอ่อ I want just doing bit bit my bit อะไรวะ my bit for you uh, is mean later big deal อันนี้เป็น for you big deal อะไรวะ miner แร่เหรอ ไม่ เนี่ย เอาไปเลยรางวัลของคุณ ใช่ไหมโอ้เงิน เออ เออมันก็บอกอยู่เนี่ยโอ้ผมจะ คิดมากอะไร เออ มันจะบอกทุกภารกิจแหละครับ ว่าจะให้อะไรมา ใช่ไหม อ้าว อ๋อ ไม่บอกทุกอันอะ บางอันก็เงียบไว้ อืม อืมอ๋อ โอเค ต่อไปผมไปทำไอ้นี่ดีกว่านี่ Dead or Alive อ่า ตายหรือเป็น คือวันนี้ครับ คือผมจะไปแลกของ แต่ว่าไอ้ตัวแลกของเนี่ยมันมีภารกิจไง เออ มันคือภารกิจนี้แหละ แล้วผมก็เห็นว่าคลิปวันนี้มันจะสั้นเกินไปก็เลยมา ก็เลยจะทำด้วย อ่า Dead or Alive เนี่ยเสียงเนี่ย <laughs> ตามหาในข้ามทางเข้า ของ you are now อะไรวะจุด อ่าเขาบอกเขาบอกทาง ก็ คนไปทางเหนือนะ ทางเหนือของ คอนเนอร์ นี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ค่อยดูเตรียมของก่อน อ่า เอาอะไรดี ไป นี่นี่ นี่ ภารกิจเราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเอาลูกดอก ไฟ อ่า ที่จริงผมเคยเล่นแล้วนะ จนผ่านหมดหมู่บ้านนี้แล้ว เอ่อ แล้วมันก็ ผมไม่ถึงตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกันนะ อืม ผมไปถึงไอ้หมู่บ้านต่อไปแล้วล่ะ แต่มันเยอะไงเออ ฟาร์มของก็ยาก ผมเลยเลิกเล่น แต่ว่า ผมก็กลับมาเล่นใหม่ นี่นี่ไหนล่ะ อ่า นี่ นี่ ผม ผมไปเล่นถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่เห็นไหมครับ แถวนี้ผมไปแต่ก่อนนะ ตอนที่ผมเคยเล่นน่ะ ก็คือแถวนี้ผมเคลียร์แล้ว แต่มัน มันนานไง ผมก็เลยเลิกเล่น แต่ว่าคราวนี้ผมจะไม่เลิก แล้วผมจะเล่นให้จบก่อนปีใหม่ อ่า เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยเล่นแต่เกมนี้ยาวๆ เอาละ เราไปตามหาคนเป็นคนตายกันดีกว่า อืม อ่า หลบซอมบี้ อ่า ซอมบี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปผมจะสอนเทคนิคในการฆ่าซอมบี้ให้ สังเกตไหมครับ ซอมบี้พวกนี้เนี่ย มันจะเลือดเยอะกว่าซอมบี้เริ่มต้นที่ผมเคยเล่นให้ดู อ่า แล้วดูเหมือนว่าจะเร็วกว่าได้ การตีของมันเนี่ยเร็วมาก เอ้ย เราอย่า ข้อแรกเลยครับ อย่าโดนลุม อ่า อย่าโดนลุม อ่า แล้วข้อ แล้วเวลาโจมตีนะครับ ให้มันโจมตีเราก่อน อ่า ทิ่มเข้าไป อ่า แล้วเราก็หลบ อืม ทิ่มเข้าไป ถ้าจะไม่พูดนะครับ ก็คือมันต้องโจมตีเราสองครั้ง เราถึงจะมีสิทธิ์โจมตีมันหนึ่งครั้ง อืม อือหือ รองเท้ากำลังจะพัง ก็ประมาณนี้นะสำหรับซอมบี้ กฎมีอยู่แค่สองข้อ เราต้องให้มันโจมตีเราก่อน นี่คือข้อแรก ข้อที่สอง อย่าโดนลุม อ่า ผมใช้หอกเนี่ย สบายกว่าใช้ไม้นะครับ ถ้าใครเล่นมาถึงตรงนี้แล้ว แรกๆมันจะมีแค่ไม้ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ไม้แล้วก็ ก็นั่นแหละครับ อย่าโดนลุม แล้วก็ให้มันตีเราก่อน แล้วเราก็ตีกลับ แล้วเราก็หลบ อืม อย่าได้ใจครับ เดี๋ยวมันจะตายเอา เอาละ เราไปเข้าถ้ำกันดีกว่า อยู่ไหนวะเนี่ย เอาทางนี้ อืม อืม เนี่ย มาเป็นฝูงแบบเนี้ย ยาก ยากที่ชนะมัน เอาละ ตอนนี้ เฮ้ย เอาเลือดมาไหม โอ้ เอามาแค่ห้าอัน ไหวไหมเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ปิดเน็ตยังวะ โอ้ย ยังไม่ปิด เคลื่อนเลย เอาใหม่นะ อะ อ่า ใครวะเนี่ย นอนเอ็งแมงอยู่ตรงนั้นน่ะ น่าจะเพื่อนนะ เพื่อนของเอ่อ ผู้จ้างเรา โอเค เรื่องนั้นช่างมันก่อน มาลองอาวุธใหม่ดีกว่า อันนี้คือลูกดอกไฟนะครับ ดูซิมันเป็นไง จึ๊กเข้าไปเออสี่สิบสี่สิบ นี่นี่แปดสิบสามนี่ อือหืออย่าอย่าอย่าระวังระวัง อืมระวังระวัง หืมมันคลอดลูกเหรอ ใช่ไหม ยังไงเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ก็บอกแล้วผมเคยเล่นมาก่อนผมมัน spoil คุณแล้ว อย่าอย่าให้มันอือหือแบบนี้นะครับ เราต้องรีบฆ่า อืม stamina หมด เอ้ยอือหือเอามาแต่หอกซะด้วย คลอดออกมาแล้ว อือหือ อืม แล้วเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนอือหือคลอดออกมาอีกแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะอือหือ อืม ไม่เป็นไรยังไงมันก็ตี ทางตรงแล้วก็ double เอาเลย double อืมสไตล์ double สไตล์ double เข้ามาว่ะโอ้โห อืมคลอดลูกอย่างนี้ หัดมีจิตสำนึกบ้าง เป็นภาระสังคมนะเว้ย ลูกที่ไม่ได้คุณภาพนะ เอามาทำไม อือหือ โหมีแต่หลบอย่างเดียวเลยเรา อืมเอาตัวแม่กันนี่แหละอย่าให้มันคลอดลูก หัดมีจิตสำนึกสักบ้างหืม คลอดมากันเลี้ยงบ้างนะเว้ยอืม นี่ผมด่าแมงมุมนะครับ นะ ไม่ได้ด่าใครนะ <laughs> อืมโอ้ยโอ้ยลบลบลบ อืมคลอดอีกแล้วเอ้าอืมคลอดอีกแล้วอืมตายสักทีโอ้โหแม่ตายแล้วลูกไม่ตาย ภาระสังคมชัดๆเลย ชิบหาย ทำไมดีวะเนี่ยอ่ะลบลบสิครับ double triple ก็มาแล้วจังหวะนี้อืมเป็นไงนะไม่โดนอ่ะเอาไหมเอาไหม มาเลย double โอ้ยกลับไปรวมแม่แล้ว อืมเราจะปล่อยให้มัน เติบโตไม่ได้ สายพันธุ์อันตรายเราต้องกำจัดทิ้ง เมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย ว้ายว้ายว้าย หลบครับหลบหลบหลบแบบเดอะแมทริกก็ได้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ จ้างก็กัดไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> กลายเป็นหนังตลกเลยครับ อืมตายไปดิ อืมตายไปอีกสิครับ นี่ไม่ใช่แค่ double แล้วนี่มัน triple triple แล้วก็เออ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ เออสี่ครั้งซ้อนนี่มันว่าไงครับ เอาช่างมันแล้วครับ เมนตะคิวแล้วกัน เพนตะคิวเลย ไอ้โดน เอาอีกนิดนึงนิดนึง เอ้ย หมดแล้วครับ อืม ฆ่าตั้งนานได้ใยห้าอัน ผมไหมเนี่ย อ่าแล้วครับ นี่ก็คือ ร่างที่ไร้วิญญาณครับ มา มันต้องมีการสืบสวนแน่เลย มาถึงเวลานีนยอดโคนัน โอ้โห ยอดนักสืบ เดี๋ยวนะครับ สักครู่ อ่ะ ต่อ <laughs> เมื่อกี้อุบัติเหตุนิดหน่อย Look at the บัลบุมเบเกอร์จะเกอร์โอ้ อะไรวะเนี่ย อืม น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะ เมื่อกี้ บัมเบอร์เหรอ บัม บัมโบ ไม่รู้ครับ แต่เชื่อผมนะ ผมแปลผิดแน่ๆ มา เราไปรับ รับตังค์ดีกว่า ไปแจ้งข่าวร้ายดีกว่า เออ เอาละ ทีนี้ก็มารับตังค์ ได้ตังค์เปล่าวะ ไม่บอกครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไหนวะ อยู่นี่ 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 มา sorry เสียใจด้วย อาบู thank you ยังไงก็ขอบคุณ อ่า there you ดีวะ อ่า รับ รับนี่ไป นี่รางวัลคุณ สองพันครับ สองพัน โอ้โห เอ้ย เอาไก่ด้วยนะ <laughs> โอ้ อย่าทำ เอาเงินเขามาไม่พอนะ ยังไปเอาไก่เขาอีก นี่มันฮีโร่หรือหัวขโมยวะเนี่ย มาอีกสักตัวแล้วกัน เออ เก็บได้ไหมเนี่ย อ่า พอดี หมด หมดเล้าเลย เร็วจริงๆ ไอ้นี้นั่นไม่ใช่ผม ผมไม่ได้ทำ อ่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็มาแบบง่ายๆ ผ่อนคลาย อ่า ผ่อนคลายตัวผู้เล่นนี่แหละครับ <laughs> ไม่ใช่ผู้ชมเลย ผู้ชมนี่ นั่งปวดหัวกันหมดแล้วมั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหาก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าเกิดมีคำติชมอย่างไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างเลยนะครับ มีอะไรแนะนำเกมแนะนำก็ คอมเมนต์ลงด้านล่าง แล้วก็ติดตามเพจกันด้วยนะครับ ถึงจะไม่ค่อยไปดูก็เถอะ ก็เพราะมันไม่มีใคร ไปคุยด้วยไง อ่ะ เอาละ วันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ